หุ้นปันผลสูงคือกับดักจริงไหมได้ครับ Bizwithturb จัดให้ อันนี้ดีนะ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าหุ้นที่จ่ายปันผลเกิน 5% 6%นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ส่วนคำว่าหุ้นปันผลสูงคือกับดักเนี่ย อันนี้น่าจะประมาณว่าถือหุ้นจ่ายปันผลแล้วไม่เคยโตสักที หรือไม่ก็จ่ายปันผล 10%แต่หุ้นลงไป 20%ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหม บอกตามตรงว่าเป็นไปได้ครับ แล้วก็มีหลายเคสด้วยที่เป็นแบบนี้ ในเคสที่ดีที่สุดของหุ้นปันผลเนี่ยคือธุรกิจแข็งแกร่งแล้วตัวใหญ่แล้วเงินเยอะแล้ว แต่ว่าได้เงินมาก็ไม่รู้จะเอาไปพัฒนาอะไรหลังบ้าน ไม่รู้จะไปสร้างโรงงานทำไม เงินเหลือก็เอามาจ่ายปันผลไปนะครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ได้เอาเงินไปพัฒนาตัวเองอะไรเยอะ รายได้มันก็ไม่ได้โตเยอะ หุ้นมันก็เลยไม่ค่อยโตนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเคสที่ดีที่สุดเลยนะ แต่หลาย ๆ เคสก็ไม่ใช่แบบนี้ครับ แต่บางเคสเนี่ยมันเป็นการจ่ายพิเศษนะครับ แบบไปขายโรงงานขายกิจการตัวเองได้ เอามาจ่ายปันผล 10% 20%แบบนี้แล้วคุณก็ไปซื้อตามพอดูแค่เปอร์เซ็นต์ ปีต่อมาเขาไม่สามารถจ่ายแบบนี้แล้วก็แตกครับ อีกเคสเนี่ยคือคุณไปซื้อหุ้นปันผลแต่ไม่ได้สนใจธุรกิจเขาเลยนะครับ ธุรกิจเขาเนี่ยอาจจะเป็นขาลงก็ได้ ซึ่งทุกปีเนี่ยเขาต้องจ่ายปันผลเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่รายได้เนี่ยมันตกลงตกลงตกลงทุกปีนะครับ รายได้ตกลงเนี่ยหุ้นมันก็โตยากอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตเขาจ่ายปันผลไม่ไหวเนี่ยไม่มีปันผลไม่มีเติบโต อันนี้ยิ่งเละไปใหญ่ครับ ที่สำคัญเนี่ยการจ่ายปันผลไม่ใช่หน้าที่นะครับ มันเป็นแค่ choice ของผู้บริหาร ในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะหยุดจ่ายก็ได้ แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกหุ้นปันผล หรือว่าจะเลือกหุ้นเติบโตลองเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ